สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม CutzZone วันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์การ์ดผีหลอกวิญญาณหลอน Wight กันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า การ์ดใบที่1 Wight เป็น monster ปกติไม่มีเอฟเฟกต์ ผีร้ายโครงกระดูกที่แสนอ่อนแอ มันจะเป็นปัญหาทันทีถ้าหากเจ้าพวกนี้มาเป็นจำนวนมาก การ์ดใบที่2 Wight King เอฟเฟกต์ monster พลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนี้จะเท่ากับ 1,000 คูณด้วยจำนวน Wight King และ Wight ธรรมดาในสุสานของคุณทั้งหมด เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้แล้วถูกส่งลงสุสาน คุณสามารถเลือก Wight King ใบอื่นหรือการ์ด Wight ธรรมดาจากในสุสานของคุณ1ใบนำออกนอกเกม จากนั้นอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้ทันที การ์ดใบที่3 Wight Breaking เอฟเฟกต์ monster การ์ดใบนี้จะถือว่ามันมีชื่อว่า Wight เมื่อมันอยู่ในสุสาน เมื่อ monster เผ่า undead level 3หรือต่ำกว่าบนสนามของคุณกำลังจะถูกทำลายจากกรณีใดก็ตาม คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้แทนได้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานคุณสามารถเลือกการ์ด monster ยกเว้น Wight Breaking จากในสุสานของคุณ2ใบเพิ่มขึ้นมือได้ทันที โดยการ์ดเหล่านั้นจะต้องมีชื่อที่แตกต่างกัน และเป็น Wight หรือมีการระบุถึง Wight เมื่ออยู่ในคำอธิบายของการ์ดเท่านั้น หลังจากนั้นทิ้งการ์ด1ใบทันที คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่4 White Mare เอฟเฟกต์ monster การ์ดใบนี้จะถือว่ามันมีชื่อว่า Wight เมื่อมันอยู่ในสุสาน คุณสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ จากนั้นเลือกใช้เอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งต่อใบนี้ 1. เลือก Wight หรือ White Mare ที่อยู่นอกเกมของคุณ1ใบกลับเข้าสุสานทันที 2. อัญเชิญพิเศษ Lady White หรือ White King ที่อยู่นอกเกม1ใบทันที การ์ดใบที่5 White Prince เอฟเฟกต์ monster การ์ดใบนี้ถือว่ามีชื่อว่า Wight เมื่อมันอยู่ในสุสาน เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสาน คุณสามารถเลือก Wight และ Lady White จากบนมือหรือใน deck ของคุณอย่างละ1ใบส่งลงสุสานได้ทันที คุณสามารถเลือก Wight จากในสุสานของคุณ2ใบนำออกนอกเกม จากนั้นอัญเชิญพิเศษ White King จากใน deck ของคุณ1ใบได้ทันที การ์ดใบที่6 Lady White เอฟเฟกต์ monster การ์ดใบนี้จะมีชื่อว่า Wight เมื่อมันอยู่ในสุสาน เมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนาม monster เผ่า undead level 3หรือต่ำกว่า ยกเว้นตัวมันเอง ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของคุณทุกใบ จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และพวกมันจะไม่รับเอฟเฟกต์การ์ดอีกด้วย การ์ดใบที่7 White Princess การ์ดใบนี้จะมีชื่อว่า Wight เมื่อมันอยู่ในสุสาน เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญปกติหรืออัญเชิญพิเศษสำเร็จ คุณสามารถเลือก White Prince จากใน deck ของคุณ1ใบส่งลงสุสานได้ทันที ในระหว่าง turn ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม คุณสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือหรือบนสนามของคุณลงสุสาน จากนั้นลดพลังโจมตีป้องกันของ monster บนสนามทั้งหมดลง 300 ตามจำนวนเลเวลหรือ rank ของตัวมันเองทันทีจนกว่าจะจบ turn นี้ เรียกได้ว่ายิ่งมีเลเวลสูงหรือ rank สูงก็จะยิ่งลดเยอะ การ์ดใบที่ 8 ไตร Wight Zone เอฟเฟกต์เวทมนต์ทำการอัญเชิญพิเศษมอนสเตอร์ปกติเลเวล2หรือต่ำกว่าจากในสุสานของคุณ 3 ใบทันที ก็จบไปแล้วครับสำหรับซีรีส์การ์ดผีหลอกวิญญาณหลอน Wight ก็การ์ดในซีรีส์นี้มันมีไม่เยอะครับ คลิปมันก็เลยออกจะสั้นหน่อย อย่างน้อยมีคลิปลงก็ยังดีกว่าไม่มีคลิปลงนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ